ครับผมพี่น้องครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วนะครับผมพี่น้อง บ่าวบอยก็มากวาดหน้าเถียงเดิ่นเถียงครับ เดี๋ยวบ่าวบอยสิพาพี่น้องไปเบิ่งม่องอยู่ม่องเซานะครับ บ่าวบอยนะครับผมพี่น้อง เสียงดังแน่ครับ เพราะว่าห่าน เดี๋ยวบ่าวบอยสิพามาเบิ่งม่องอยู่ม่องเซาครับ ว่าบ่าวบอยอยู่จั่งใดครับ ครับ นี่ก็เป็นม่องอยู่ของบ่าวบอยนะครับผมพี่น้อง บ่าวบอยก็นอนอยู่นี่แหละครับ นอนนี่ 3 ปี 4 ปีแล้วครับผม เถียงน้อย นอนเถียงน้อย อันนี้ก็หาแนวมาปลูก กระจอกแจ๊กนะครับผม ต้นไม้ อันนี้ก็ปลูกเอาครับผม บ่าวบอยก็ใส่กระถาง หากระถางมาปลูก อันนี้ก็เป็นยานางครับ ยานางป่านะครับผม ยานางป่าครับ บ่าวบอยก็เอามาใส่กระถางปลูกคือกันนะครับผมพี่น้อง เพิ่นติดแล้วครับ เพิ่นครับ เพิ่นขึ้นเครือ ขึ้นเครือแล้วครับ พี่น้องผม นี่ครับ ก็เฮ็ดค้างให้เพิ่นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็บ่าวบอยก็เอามาปลูกคือกันนะครับผม นี่ ตอนเช้าๆ บ่ได้เอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ช่วงที่เพิ่นบานนะครับ นี่ครับผม ดอกไม้ปลูกไว้ประดับซื่อๆ ดอกครับผมพี่น้องผม นี่ครับผม ถืกฝนครับผมพี่น้อง ต้นไม้แบบนี้นะครับ ถ้าปลูกหน้าฝนนะครับ เพิ่นอยากออกเปื่อยนะครับผม แล้วก็แสงก็บ่ได้ครับ เพราะว่าแสงเพิ่นบ่ลงมาถึงนะครับผมพี่น้อง มีแต่ต้นไม้ครับ ต้นไม้ต้นไผ่ มีแต่ต้นไม้ อีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็น อันนั้นก็สิเป็นเถียงพี่หัวดินนะครับ พี่หัวดินนะครับ ก็สิหลังใหญ่แน่นะครับผม ก็สิอยู่จั่งซี้แหละครับผม บ่ได้อยู่ข้างบนบ้าน อันนั้นก็เป็นครัวครับ หลังคาสีฟ้านั่นเป็นครัว ส่วนว่าพ่อกับแม่เพิ่นจะอยู่อีกหลังหนึ่งที่เห็นหลังคาเพิ่นครับผม เห็นหลังคา อันนี้กะบ่าวบอยก็เอามาปลูกคือกันนะครับผม ไหล ต้นไหลนะครับ อันนี้เป็นเครือหมาน้อยครับผมพี่น้อง เครือหมาน้อยนี่ครับ เครือหมาน้อยนี่บ่าวบอยก็เอามาพร้อมกันกับเครือยานางฝั่งนั้นครับ นี่ เอามากับเครือยานางนะครับ พร้อมกัน แล้วบ่าวบอยก็เอามาปลูกนะครับ ใส่กระถางแบบนี้ไว้นะครับ นะครับ เพิ่นก็ขึ้นเครือครับ เครือหมาน้อย ผู้เฒ่าเพิ่นมักเอาไปยองนะครับ ไปยองกิน ไปยองแล้วก็เห็นเป็นเนื้อเป็นโตเป็นตอนเพิ่นว่า นะครับผม เพิ่นกำลังออกเครือครับ พี่น้อง ใบหมาน้อยเพิ่นจะเป็นขนๆ ครับ ออกเป็นขนๆ นะครับผม ออกเป็นขนๆ ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเถียงน้อย กอยใจครับ พี่น้องผม บ่าวบอยก็อยู่จั่งซี้ละครับผมพี่น้อง อยู่ประมาณ 5 ปี 6 ปีแล้วครับ อยู่เถียงน้อยนี่ละครับ นี่ครับผม อยู่จนปวกจอ ครับ อยู่ได้สบายครับผมพี่น้อง บ่คิดหยังหลายครับ อันนี้บ่าวบอยก็เอามาปลูกนะครับผม วันนี้เพิ่นถืกฝน บ่าวบอยก็เลยเอามาเข้าฮ่มนะครับ เข้าหลังคานะครับผม เอามาเข้าหลังคาเถียงนะครับ นี่ครับ บ่าวบอยเอามาปลูก ครับ เพิ่นเอามาปลูกส่ำคานิ้วหนึ่งนะครับผม แล้วเพิ่นก็ขึ้นมา นี่ก็เป็นเถียงข้างในครับ ที่บ่าวบอยนอนนะครับผม บางเทื่อพี่น้องก็อยากเห็นนะว่าบ่าวบอยอยู่แบบใดนอจั่งซี้นะครับ ก็ละ บ่าวบอยก็เลยมานำเสนอนะครับ การเป็นอยู่ บ่าวบอยก็มานำเสนอชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ของบ่าวบอยว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับผม บ่าวบอยเฮ็ดหยังอยู่แบบใดนะครับ เป็นอยู่แบบใดนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นเถียงหม่องที่นอนครับ มุ้งครับ พี่น้องบ่เห็นหรอก <laughs> นะครับผม ก็เป็นเถียงน้อยนะครับ ก็อยู่ส่ำนี้อยู่ได้อยู่สบายครับผมพี่น้อง บ่ได้มีหยังหลาย บ่ได้คิดหยังหลายครับ อันนี้ก็เวลาบ่าวบอยก็หลังจากไปเฮ็ดคลิปมานะครับผม ไปเฮ็ดคลิป ไปหาอยากหากินมา บ่าวบอยก็สิมานอนอู่ มานอนเปลตัวนี้ครับ นอนเปล มานอนเปลแล้วก็มาตัดต่อ ตัดคลิปอยู่นี่นะครับผม ก็จนแล้วพุ้นละครับ นี่ก็ ส่วนตรงนี้ก็สิเป็นหม่องห้อยเสื้อผ้านะครับผม หม่องห้อยเสื้อผ้า หม่องบ่าวบอยอยู่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นผ้า อันนี้ก็เป็นฮาวผ้านะครับ ฮาวผ้าบ่าวบอยนะครับ ครับ มื้อนี้ก็ชุดนี้แหละครับผม ใส่ไปหาเห็ดมานะครับ ชุดนี้ก็ซักเรียบร้อยแล้วครับ ซักแล้วก็เอามาตาก ซักตากเรียบร้อยครับ นะครับ เสื้อผ้าบ่าวบอยก็อยู่จั่งซี้แหละครับผม ก็บ่ได้มีตู้มีหยัง ก็ส่ำนี้ละพี่น้อง อยู่ได้ครับ อันนี้ครับ อยู่แบบนี้ครับผมพี่น้อง อันนี้ก็ฮั่วครับผม ถ้าเวลาฝนตกนะครับ เพิ่นก็น้ำก็ฮั่วลงมานะครับผมพี่น้อง พออยู่ได้ ก็มีงัวน้อยสองตัวครับ งัวไทยครับผมพี่น้อง งัวไทย ตาเหลี่ยมๆ ครับ สองตัว งัวนี่ก็พอได้เป็นทุนนะครับ เป็นทุนเป็นฮอนเจ้าของนะครับผมพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฒ่าไปหน้าพุ้นละครับผมพี่น้อง ก็บ่คิดว่าสิขายดอกครับ บ่ได้คิดว่าสิขาย เพิ่นอยากให้เพิ่นเป็นแม่คอกแม่หลักนะครับผม ก็บ่ได้เป็นงัวงามงัวบราห์มันงัวใดดอกครับผม เป็นงัวไทยเฮาเนี่ยครับผมพี่น้อง ก็พอได้เอาลูกเอาเต้าเพิ่นนะครับผมพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นงัวของบ่าวบอยเองนะครับ งัวไทยนะครับ งัวไทย อันนี้ก็เป็นงัวของพี่ห้อยดินนะครับผม เอามาไว้นำกันนะครับผม อันนี้งัวพี่ห้อยดินนะครับ ตัวนี้ก็สิเนื้อหนังดีแน่นะครับผม เพราะว่าเพิ่นเป็นไทยบราห์มันนะครับ ตัวนี้ออกเป็นงัวไทย ไทยพามานะครับ ไทยขี้เกียจ ไทยอิหยังล่ะพี่น้อง ไทยพอกระเทินบ่ครับ ครับผม ก็เป็นนกครับ บ่าวบอยก็เลี้ยงนกไปนำ พอได้ขันตอนเช้าครับ กุ๊กกู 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 เร็วเร็ว ว่าหันคือกุ๊กกูอยู่เลยเร็วครับ นกตัวนี้ครับ แต่แสนรู้ อันนี้ก็เป็นผ้ามาแบบนี้นะครับผม บ่าวบอยก็สิเอาไม้นะครับ มากาดกาดกาดมานะครับ นี่ครับผม เมื่อเบิ่งเพิ่นกู้แล้วครับผมพี่น้อง กู้กู้ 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 กู้กู้แล้ว เพิ่นคุ้นครับตัวนี้ ปล่อยไปแล้วเพิ่นก็บินมาคือเก่าครับ ปล่อยไปประมาณเดือนกว่าๆ ครับ เพิ่นก็บินมา เพิ่นบินมาหาอยู่เปเลยครับ บ่คิดว่าเพิ่นสิมานะครับผม วันนี้ก็แถวนี้ก็แถวอ้อมแอ้มบริเวณนี้ครับผม บ่าวบอยสิบอกว่าพี่น้องเพิ่นก็กินนกนะครับผม เพิ่นได้นกมาเพิ่นก็เอามาปิ้งมาลาบนะครับ ก็ตามวิถีชีวิตคนอีสานเนาะครับเนาะ เฮาก็ว่าบ่ได้นะครับ แต่ว่าก็ย้าน เพราะว่านกตัวนี้เพิ่นคุ้นแล้ว บัดนี้ก็ย้านเพิ่นจับไปนะครับผม ก็เลยเอาอ้าย เพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องปล่อยดอกว่าซั่น ก็เลยได้หากรงมาใส่นะครับผม อันนี้ก็เป็นเปครับ เปเปียกน้ำแล้วครับผม เพราะว่าอันนี้เพิ่นรั่วนะครับ เพิ่นรั่ว เวลาฝนตก มื้อนี้ฝนตกแฮงครับ อันนี้ก็พี่ห้อยดิน เวลาตัดต่อกับเพิ่นก็สิมาตัดอยู่นี่นะครับผม ลางเทื่อนะครับ เพิ่นก็มานอนเล่นเป็นหมู่บ่าวบอยอยู่นี่นะครับ บ่าวบอยก็มานอนเฮ็ดอยู่นี่นะครับ อยู่เปใต้ตารางเถียงนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวเถียง ครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ กะมาเฮ็ดคลิปสั้นๆ นะครับ วิถีชีวิตการเป็นอยู่ของบ่าวบอยนะครับผม ว่าอยู่แบบใด กินแบบใด อยู่จั่งใด นี่ครับผม กะมานำเสนอให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับผม พี่น้องกะยังบ่ทันได้ฮู้ว่าบ่าวบอยอยู่แบบใดนะครับผม กะบ่าวบอยก็ขอนำเสนอให้พี่น้องนะครับผม ได้สัมผัสนะครับ การเป็นอยู่แบบวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาแบบนี้นะครับผม อยู่แบบนี้อยู่ได้อยู่สบาย บ่ได้คิดหยังหลายครับผม บ่าวบอยบ่ได้คิดหยังหลายครับ เฒ่าแล้วครับผมพี่น้อง ขอแค่ได้เฮ็ดคลิป ได้เฮ็ด หาอยากหากินให้พี่น้อง ถ่ายทอดออกมาให้พี่น้องได้มีแฮงใจนะครับ เป็นกำลังใจ ขอแค่พี่น้องให้กำลังใจบ่าวบอยกะ บ่าวบอยกะถือว่ามีแฮงใจแล้วล่ะครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยกะบ่มีหยังหลาย ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็สิไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง สุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ